อันนี้เป็นเรื่องที่ ผมขอเมตตาอย่างพี่ อาจจะ ที่เรารู้ว่า พญายมราชเนี่ยมีหน้าที่ไต่สวน แล้วก็ ผมอยากทราบว่าพี่ ว่าลักษณะ คนที่จะต้องไปถูกไต่สวนเนี่ยมีลักษณะเป็นอะไรอย่างไงถึงจะต้องไปถูกไต่สวน ที่เขาจะช่วยเขาทำ มีคุณสมบัติยังไงคนก่อนตายเนี่ยหรือกำลังไปเนี่ย มี กิเลสอย่างไรหรืออะไรที่หรือไปทำผิดอะไรเขาถึงได้ไปช่วยในการไต่สวน
หมอกำลังอยากจะทราบว่า อย่างพวกเราเนี่ย มีใครพอมีสมบัติจะไปสำนักพญายมบ้างใช่ไหมขอรับ
ครับครับยังก็ใช้ได้ฮะ
ได้ไหมครับ
ใช่ครับ
หมอดูหน้าตาดูมันไปได้ไหมเนี่ย สำนักพญายม ที่สำนักท่านลุงพญายม ท่านที่คอยมารับ มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยแล้วก็เรียกว่านายนิดบาลใช่ไหมล่ะ ก็มีหน้าที่มาเอาชีวิตของคนเหล่านี้ไปซะ เพราะก็ถูกกำหนดไว้ว่า คนคนนี้ถึงเวลาแล้วไปเอาเข้ามา ไปเอาเข้ามาทำให้เขาตายยังไงก็มันก็มีเหตุ บางคนเขาก็ไอ้นี่มันต้องตายแบบนี้ ก็ใส่ยาให้พิษใส่ยามันกินท้องร่วงตายห่าก็เอามันไป คือทำยังไงให้มันตายแหละจะเอามันไป บางคนเอาไปผิด คน
ครับ
คนที่ไปสำนักพญายมส่วนใหญ่คือคนที่มีคติที่เอาแน่นอนไม่ได้
โอ้ครับครับ
ถูกไหมหมอ
ครับ
คติหมายความว่าความตั้งอยู่ในความดีเนี่ยมันไม่แน่นอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำเดี๋ยวตั้งใจทำดีเดี๋ยวไม่ตั้งใจทำดีอย่างนี้เป็นต้นหมอ โอกาสที่จะเขาไม่รู้ว่า ถึงเวลาตายเนี่ยเขาจะจิตเขาควรจะไปที่ไหน
อืม
คนเหล่านี้ก็ต้องถูกพาไปสำนักพญายม พนมพญายม
ครับ
เราไปสอบสวนกันก่อนไปพิจารณาคุณสมบัติกันก่อนว่าคุณมีจิตนึกถึงบุญได้หรือเปล่าไอ้อย่างนี้ก็แล้วแต่ขั้นตอนของท่านนะ
ครับ
แต่หมอพูดถึงว่าคนที่ก็จะต้องไปถูกเลือกให้ไปรับตัวไปสำนักพญายมต้องเป็นคนลักษณะไหน หน้าตาไม่เกี่ยวนะหมอ
ครับ
ต้องเกี่ยวกับที่จิตเขามีคติแน่นอนหรือไม่ดีกว่า
แล้วเทียบถ้าเอา ไปผิดเนี่ย เอ๊ะพวกที่รับทำไมทำผิดได้ไม่ผมไม่เข้าใจเพราะว่าพญายมราชสั่งมาแล้วต้องไปเอาคนนั้นมา ทำไมเขายังมี จิตที่สับสนไปได้ฮะพวก
ถ้าเราไม่มองเรื่องอื่นเลยก็มองเรื่องกรรมกันแล้วกัน
อ๋อเข้าใจครับ ครับอ๋อครับครับ แล้วก็ พวกที่ไม่ถูกไต่สวนที่เรารู้ครับที่เขาทำบุญดีก็ไป เป็นเทวดา ก็มีใช่ไหม
อย่างนี้คติเขาแน่นอนก่อนตายเขาแน่
ครับ แล้วพวกกติ ที่ลงข้างล่างตรงๆก็ไม่ผ่านใช่ไหม
อันนั้นคติเขาก็แน่นอนเหมือนกัน
ไม่ต้องผ่านพญายมใช่ไหม
ไม่ต้องผ่านเลยหมอ
ก็สรุปแล้ว
ไปชั่วแน่นอน
ก็หมายความทั้งดีกับชั่วมันยังผสมกันอยู่ก็เลยต้องไปถูกไต่สวนกัน
ครับครับเป็นอย่างนั้น
ครับครับ
ถ้าชั่วตรงๆก็ไปเลยนรกถ้าดีตรงๆก็ไปนู่น
ครับ
สุคติไปถ้ายังเลือกไม่ได้ว่าตอนนี้จะดีจะชั่วก็ไปเลือกดูก่อน
ครับครับ
ไปพิจารณาก่อนก็ว่าคุณเลือกคิดอะไรได้ไปกุศลได้ไหมคิดทางกุศลได้เอาไปกุศลก่อน แต่จริงๆก็น่าไปเที่ยวนะ
แล้ว
ทำไมล่ะ เปิดหูเปิดตา ร้อนนี่สำนักท่านลุงพญายมไม่ได้อยู่ในนรกนี่ ถูกไหมหมอไม่ได้อยู่ในเขตนรก
ครับ
ก่อนที่เข้าเขตนรกต่างหากแล้ว
อยู่ชั้นจาตุมหาราช
ไม่ได้ ไม่ร้อน มีอาหารการกินกลางทาง ระหว่างเดินทางไป
ทีนี้ที่เราเคยไปเห็นเนี่ย แสดงเขาต้องเข้าคิวใช่ไหมตัดสินเนี่ยใครมาก่อนตัดสินก่อนมาทีหลังก็ต้อง
ลัดคิวก็ได้หมอ
อย่างนั้นเลยครับ
ครับ ถ้ามีเส้นนะ
แต่นี่ขณะที่เรา เขายังไม่ถูกตัดสินรอคิวเนี่ยเกิดญาติพี่น้อง แผ่ส่วนกุศลทำสังฆทานให้เนี่ย เขาสามารถมารับได้นะฮะขณะที่ รอตัดสินเนี่ย เขามารับได้ไหมครับ
โดยปกติ ที่เขากักกัน ก่อนไปสอบสวนเนี่ยมันมีอยู่ไม่ได้รอการสอบสวนคดี
ครับ
บางคน50 ปียังไม่ได้สอบเลย หลวงพ่อท่านเคยเล่าให้ฟังนะ เวลาลูกหลานเขายังมีชีวิตอยู่เขาทำบุญอุทิศกุศลไปให้เนี่ย คนที่รอการสอบสวนคดีหมอลองนึกภาพว่าถ้าเป็นคนรออยู่ก่อนที่จะถูกพิพากษาเข้าคุกเนี่ย มันมีความสุขไหม มันยาก ไอการรับบุญที่คนอื่นก็ให้มาเนี่ยจิตมันยังไม่เข้าเกณฑ์ที่จะรับได้ทั้งหมดด้วยความอิ่มใจหรอกหมอคนเราจะอิ่มใจกับบุญกุศลที่คนอื่นก็ให้ใจเรามันต้องโปร่งแล้วนะ อย่างเธอจะรับของใครเขาให้ทองเธอ10 บาทเนี่ยอารมณ์เธอต้องดีแล้วนะ ใช่ไหมล่ะเธอต้องกำลังผ่องใสยิ้มรับเธอก็รับด้วยความยินดีใช่ไหมล่ะแต่เธอกำลังด่าใครมาหน้าหงุดหงิดเวลารับทองเธอก็อาจจะเปลี่ยนทันทีก็ได้ เป็นอารมณ์จากโมโหโมโหปุ๊บก็ยิ้มรับทันทีเลยก็ได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่คนที่ลักษณะเปลี่ยนใจก็ง่ายๆเราตอนนี้กูยังไม่อยากได้มึง
ยุ่งเลยนะฮะ
ยุ่งเลย
ครับ
เห็นไหมล่ะหมอในเรื่องของอารมณ์จิต คนที่อยู่ในระหว่างรอการสอบสวนคดียากที่จะผ่องใส อารมณ์ไม่ผ่องใสแน่หมอ
ครับ
มันวิตกกังวล คนให้เนี่ยถึงจะต้องเจาะจง
อ๋อ
เนี่ยคุณจะให้ธรรมดาเนี่ยไม่ได้คุณต้องเข้าสมาธิ ต้องล้างใจของคุณให้สะอาดรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตั้งใจนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้แน่วแน่นะเจริญสมาธิจิตให้มั่นคง ถึงจะน้อมเอากุศลผลความดีที่เธอไปทำมาในวันเนี้ยแล้วก็เจาะจงให้กับเขา บุญจากการที่รักษาศีลก็ดีบุญจากการที่เธอภาวนาก็ดีจึงมีกำลังมาก มันทำให้คนรับเนี่ยเขามีความอิ่มใจ พอใจเขาโปร่งปั๊บบุญที่เธอให้มันก็มีผลเธอไม่ใช่ว่าอยู่ๆเธอทำบุญแล้วเธอก็นึกถึงเขาให้เลย ไม่ใช่ว่ามันจะสมบูรณ์แบบ
อืม
ถูกไหมหมอ
ครับ
ไม่สมบูรณ์แบบหรอก จะสมบูรณ์แบบก็จะเมื่อคนที่เขารับของของเธอน่ะเขาดีใจกับเธอ มันถึงจะถูกเองทำให้ข้าเว้ย อย่างเทวดาหมอใช่เทวดา ก็บอกว่าฉันทำบุญให้เทวดาทั้งหลาย มันไม่เหมือนกับเราเจาะจงให้เทวดาองค์นั้นองค์นี้องค์นู้นนะต่างกันนะหมอนะ
ครับ
เทวดาที่เราเจาะจงให้ท่านเนี่ยท่านเคยฟังว่าเขาตั้งใจให้เรานะ มันอิ่มใจมากกว่ากันไหม มากกว่ากันแต่ถ้าบอกเราอุทิศส่งกุศลให้เทวดาทั่วจักรวาลเนี่ย ท่านรับก็รับอย่างนั้นแหละ
อืม
มันจะอิ่มใจยังไงถ้าว่าคนทำเขาไม่ได้ตั้งใจเพื่อเรา จริงๆอย่างเธอจะรู้สึกไง ก็เฉยๆ จะโมไม่โมอีกเรื่องเลย มันไม่ชื่นใจเราก็ไม่โมคนทำเขาไม่มีศีลบริสุทธิ์คนทำเขาไม่มีจิตเคารพจริงในพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์คนทำเขาไม่ได้หวัง เอาทานนี้เพื่อเป็นความสุขในภพหน้าหรือว่าเป็นประโยชน์ในการ เป็นสาธารณประโยชน์จริงๆมันไม่อิ่มใจตั้งแต่เขาคิดแล้วล่ะ ทีนี้เขาจะมายกบุญทั้งหมดให้กับเราเขาจะบอกว่าให้เราด้วยนะเทวดารักษาตัวเราให้เทวดาทั่วจักรวาลรับผลนะ เขาก็เฉยๆ เป็นผมผมก็เฉยหมอ
ครับ
แต่ถ้าเขาตั้งใจดีเนี่ยเรามันเห็นแล้วไงเห็นเองมันดีเว้ยตั้งใจทำบุญว่าถึงจะมีเงินน้อยนะ ทองเขาปีกลิ้นนะพยายามเก็บหอมรอมเก็บอย่างดีไอ้ปีกลิ้นเนี่ยนะเก็บไว้อย่างดีใส่กล่องอย่างดีเลย ถวายสงฆ์เพื่อจะเอามาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าเพราะว่าซาบซึ้งในคุณของพระใช่ไหมล่ะ เรามันคนจนว่ามีเท่านี้แล้วว่าอยากทำบุญถวายพระบ้าง เทวดานั้นท่านเห็น แต่ก็เห็นว่าเขาตั้งใจดีคนนี้มันตั้งใจดีเว้ยโมทนาตั้งแต่เขายังไม่ยกให้เลย เขาก็ประกาศว่ากุศลเหล่านี้ฉันถวายให้กับเทวดาทั่วๆไปนะยินดีโมทนาเขาก็ยกมือสาธุ เพราะเจตนาเขาหน้าสาธุการ แต่ถ้าเราทำว่าสักแต่ว่าเป็นบุญเนี่ยแล้วก็อุทิศให้กับเทวดาเทวดาท่านก็เฉยๆ บอกว่าจริงไหมล่ะ
จริงครับ
มันจริงไอ้ความรู้สึกเราก็ต้อง อกเขาอกเรานะ มันต้องมองทั้งฝ่ายเราทำแล้วเราต้องเป็นฝ่ายรับบ้าง เมื่อเราอยู่ในฐานะที่เป็นคนรับเราจะรู้สึกยังไงถ้าเรายังไม่รู้สึกดีเนี่ย เธอไปให้ไปก็ให้เปล่า มันแทบจะไม่ได้เป็นผลของทานของเธอว่ามันเป็นการให้ด้วยความเมตตาตรงไหนให้เพราะความรักในความดีของท่านให้เพราะเราในทำความดีมันอิ่มใจเราเราก็อยากจะให้ความดีเหล่านี้ไปตกต้องแก่ท่านทั้งหลายบ้าง มันมีอย่างนี้เป็นอารมณ์หรือเปล่าถ้ามันไม่มีมันไม่ชื่นใจหรอกไม่มีใครก็อยากได้หรอกเขาก็เฉยๆในเวลาเดียวกันถ้าเราตั้งใจดีแล้วนะหมอ
ครับ
จิตเจตนาเราก็ดี แต่เราเจาะจงให้ล่ะ อย่างองค์ไหนที่ท่านมีคุณต่อเราท่านเมตตาสงเคราะห์เราเป็นส่วนตัวนะอ๋อเราทราบว่าอ๋อนี่ท่านองค์นี้อย่างเธอไปกราบ ท่านองค์ไหนที่ท่านเป็นเทวดา ท่านเขาปั้นรูปขึ้นมาแล้วก็เขาก็เขียนชื่อบอกไว้ว่าให้เป็นเท้านั่นเท้านี่เท้านู่นนะ มีหลายเท้าหมอ
ครับ
อันนี้ เราก็ไปบนบานศาลกล่าวไงเวลาเดือดร้อนเราก็ไปขออย่างที่โรงพยาบาลพระมงกุฎมีไหมหมอ
ครับ
มี ท่านอันนั้นนะ ท่านหิรัญพยาธนาศูนย์ ไอ้หนูเขาก็นึกถึงทุกครั้งที่บวงสรวง ต้องเอาไข่ต้มเยอะๆเห็นไหมล่ะอันนั้น ที่อย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกรู้ชื่อท่านเราเห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีจิตเมตตาเวลาเราปรารถนาขอความช่วยเหลือท่านก็ดลบันดาลสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้เป็นดังใจของเราได้ เวลากุศลมันเกิดปั๊บเราก็เจาะจงนึกถึงท่านเลย อย่างนี้มันเต็มที่ไหม มันก็เต็มที่หมอ รวมความแล้ว มันขึ้นอยู่กับว่าพฤติกรรมของเรามันน่าชื่นใจไหม ถ้าคนเขาทั่วๆไปเขาไม่ได้อยู่ใน ข่ายที่เราเจาะจงนะเราก็ต้องเป็นบุคคลที่ทำให้เขาเห็นและชื่นใจ อย่างนี้เขาก็ยินดีรับ แต่ถ้าเรามันไม่มี ความชุ่มชื่นใจในจิตเราเลย คนที่เห็นเขาก็ไม่พอยินดีไปด้วย เอาอย่างเธอใครถือของมาโอ้โหเขาตั้งใจดีมากเธอโมทนาตั้งแต่เห็นแล้ว ยังไม่ต้องทันเขาถวายหรอก แค่เธอเห็นเขาถือของมาเธอก็ยกมือโมทนาแล้วใช่ไหมเขาตั้งใจทำว่าเขาตั้งใจให้โอ้ยายแกเดิน ขาสั่นงัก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 เดินมาหิ้วนู่นหิ้วนี่มาใช่ไหมล่ะ ยายยังอุตส่าห์นะ แต่เอาข้าวเอาของมาถวายเป็นอานิสงส์ของแกแล้วก็ยกมือโมทนาไอ้นี่แค่เห็นนะ เรายังโมทนาเลย อุปมาว่าอย่างนี้
ทีนี้ เราเป็นคนที่น่ารักที่นี้พี่พูดนะแล้วก็แผ่ไปทั่วสากลพิภพให้เทวดาทั้งหลาย สมมติเราทำสังฆทาน 2,000 บาทเนี่ยนะแผ่ให้หมดแล้ว 2,000 บาทเนี่ยเรามาแผ่ทั้งหมดแล้วแล้วเรามาแผ่เจาะจง ให้ญาติที่คนนั้นนั้นเนี่ย แผ่ครั้งที่สองเนี่ย จะน้อยไปหรือเปล่าครับเพราะว่าครั้งแรกไปแผ่ไปเยอะแล้วจะน้อยไหมครับ
บังเอิญไม่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์มาซะด้วย
จะน้อยไปไหมครับ
เรียนแต่วิชาจุดเทียน มันก็เหมือนเราจุด แสงสว่างที่เป็นเทียนนี่แหละ เราจะให้เขาองค์คนเนี่ยกลุ่มเนี่ย100 คน แสงเทียนเราก็ไม่ยุบ เราจะเจาะจงให้อีกคนหนึ่งที่เป็นที่รักแสงเทียนเราก็ไม่ยุบ
ครับ
จะเจาะจงให้คนอื่นที่ไม่จะเป็นที่รักของเราเราไม่รู้จักแสงเทียนเราก็ไม่ยุบ
ครับ
แต่ที่แน่ๆคือแสงสว่างที่ปรากฏด้วยกันเนี่ยมันสว่างมากกว่าเดิม เพราะที่เรามีแค่เทียนเล่มเดียว แต่นี่ต่อไป100 เล่มตรงนี้อีก10 เล่มตรงนี้อีก1 เล่มตรงนี้อีก5 เล่ม แสงสว่างก็สว่างกันใหญ่เลยหมอ
ครับ
ความอิ่มใจหรือความชุ่มชื่นใจของเราท่านทั้งหลายที่ได้รับกุศลของเราเนี่ยมันพาให้เราเนี่ยมีความสุขมาก ไอ้อย่างเงี้ยหมอเขาเรียกว่าแผ่เมตตา ใช่ไหมล่ะเวลาเราอุทิศกุศลเนี่ยไม่มีวันหมดนะเธอจะคิดว่าบุญของเธอคราวนี้เธอเจาะจงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะให้เทวดาองค์นี้ให้กับพ่อแม่ของเธอปั๊บบุญเธอจะยุติแล้วเธอจะให้อีกต้องทำใหม่ ไม่ต้องทำใหม่ก็ได้
ครับครับเข้าใจแล้วนะครับ
เอาบุญนี่แหละ
ครับ
บุญที่เราทำคราวเนี้ยแล้วก็เผื่อแผ่ว่านี่ก็เราก็ตั้งใจนะเป็นบุญและความดีมันยังเป็นของเราอยู่นี่ก็เหมือนอุปมาว่าแสงสว่างมันจะเป็นของเราอยู่ใช่ไหมล่ะ เราอยากให้อ่ะ อยากให้ตรงองค์นี้ท่านบ้างอยากให้ท่านผู้นี้บ้างได้สว่างบ้างแล้วก็เอาจุดให้ท่านจุดให้ท่านไป
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราเคยรู้กันเสมออย่างพ่อพูดสมมติว่า เราทำบุญมาเนี่ย เรามีกำลังเท่าไหร่แล้วก็แผ่ให้คนนั้นเขาสมมติเราทำบุญพระองค์ใหญ่ ทำสังฆทาน 2,000 บาท
อืม
แล้วโทรศัพท์ไปให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ได้กุศลด้วย
อืม
ก็อันนี้เป็นบุญที่เราทำได้เท่าไหร่เขาก็ได้เท่านั้น แต่นี้มันมีเรื่องซึ่ง แปลกพี่ครับสมมติว่า หลวงพ่อเนี่ยท่านพูดในนั้นเองเลย บอกถ้าเราอยู่ในฐานะกำลังใจ เท่าไหร่เนี่ยคนที่เขาโมทนาเขาก็ได้เท่านั้น อย่าง เราทำ 2,000 บาท พระพุทธรูปองค์ใหญ่เขาก็ ยินดีเขาก็ได้เท่านั้น แต่นี้หลวงพ่อท่านพูดท่านเองเลยว่า ท่าน ไปช่วยคนหนึ่งตกน้ำ เป็นผีตกน้ำตาย ท่านบอกเนี่ย ในคำถามก็ตอบนะ
อืม
แล้วเขาก็มาหาหลวงพ่อ เอ้าทำความดีนะฉันจะเอาบุญให้ ทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาก็โมทนา แต่หลังก็ ท่านก็นึกถึงเอ๊ะมันไปอยู่ไหน ท่านก็บอกเอ๊ะ โอ้ ไอ้นี่เก่งเว้ย ปลอเลยไปอยู่ที่นิพพาน ผมอ่านแล้วผมก็ตกใจครับตกใจเอ๊ะมันเป็นไปได้อะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วบอกแหมเขาดีกว่าเราไอ้เรายังดักดักยัง หลวงพ่อจะพูดว่าเรายังขี้ยังเยี่ยวเลยอันนั้นมันมีความสุขแหละเนี่ย พี่เป็นไม่ได้ยังไงครับกำลังที่เราให้เขาเนี่ยเขาก็ ทำได้อย่างนั้นเนี่ย ธรรมชาติเป็นได้อย่างนี้จริงๆเลยครับ
อ้าว เป็นได้สิหมอ
มันกำลังใจเขาจับยังไงก็เขาจับกำลังใจของหลวงพ่อเนอะ เขาขึ้นนิพพานตอนนี้เขาอยู่นิพพานปลอเลยท่านพ่อพูดเงี้ย
เวลาคนยังมีลมหายใจอยู่กับจิตออกจากร่างกายเนี่ยความคิดมันคนละเรื่องนะ คนละอย่างนะหมอ
แล้วครับ
อย่างเราคิดเรายังมีวิตกวิจารณ์ แต่เวลาเราตายไปแล้วในเรื่องวิตกวิจารณ์มันไม่มากวนใจเราหรอกนะ ความเชื่อความมั่นใจความแน่ใจมันมีกำลังสูงกว่าเพราะว่าอกุศลกรรมมันไม่มาริดรอนเราหรอก
โอ้
อย่างเราก็เชื่อหลวงพ่อทุกอย่าง แต่ว่าอกุศลกรรมเรามันมี เวลาเราฟังปุ๊บเหมือนเราจะเชื่อแต่เราก็มีข้อคัดค้านเราก็มีข้อแนวคิดเราก็มีสิ่งที่เป็นความคิดของเราปะปนออกไปด้วยมันทำให้ความ ที่จะเชื่อในคำสอนของหลวงพ่อที่สอนเรามามันไม่เต็มร้อยในใจเรา ถ้าเธอทุกคนเชื่อหลวงพ่ออย่างหมดวิจิกิจฉาเธอก็เป็นอรหันต์แบบหลวงพ่อไปแล้ว
อืม
ไม่มีใครที่ไม่เป็นนะเพราะว่าอย่าลืมคำพูดของท่านคือคำพูดจากปากของพระอรหันต์ ความรู้ของท่านคือความรู้ที่ทำให้ท่านเป็นพระอรหันต์ นี่เวลาท่านพูดอะไรให้เราฟังก็พูดให้เราเข้าใจอย่างที่ท่านเข้าใจ ท่านเข้าใจยังไงท่านก็พูดให้เราเข้าใจอย่างนั้น แต่ถ้าเราเข้าใจตามท่านโดยหมดสงสัยเราก็ต้องถึงแบบท่านไหมหมอ
ครับ
ก็ต้องถึงแต่เวลาตอนเป็นคนอย่างเรามันมีกรรม บุญบาปมันให้ผลไม่สม่ำเสมอกันแต่เวลาตายไปแล้วเนี่ย
ครับ
กุศลมันให้ผลเต็มๆ
อ๋อ
ถูกไหมหมอเวลาจะเชื่อเวลาจะฟังเวลาจะน้อมใจคิดตามหรือว่าน้อมใจนี่ก็เรียกว่าโมทนาบุญของหลวงพ่อเนี่ยพ่อถึงไหนผมขอถึงด้วยพ่อรู้อะไรขอให้รู้ผมรู้ไปด้วย อย่างนี้มันเป็นได้หมอ
อ๋อ
ปุ๊บปั๊บเขาฟังเทศพระพุทธเจ้า โคมเดียวไปพระนิพพานเลยก็ได้ เป็นได้หมอไอ้อย่างนี้ไม่ยากแต่อย่างเราเนี่ยมันยาก
อ๋อ
ฟังขนาดนี้ยังยากเลย ไอ้ที่ยากมันมาโทษเราโง่ไม่ได้หรอก มันเป็นผลของกรรมที่เราทำของเรามา มันก็ได้รอนเราไปใช่ไหมล่ะ มันต้องใช้อะไร ความมั่นใจ ในการตัดสินใจของเราเป็นหลัก ว่าสักวันหนึ่ง คิดแต่ว่าสิ่งที่เราได้เดินตามท่านเนี่ย เราได้เลือกเดินแล้ว เราไม่ได้เลือกเดินคนที่เข้าไปนรก แต่เราเลือกเดินตามท่านที่ไปนิพพาน เราลองคิดตามท่านบ้างเราลองพิจารณาตามที่ท่านได้ ปฏิบัติของท่านบ้างอย่างน้อยก็ไม่ได้เท่าท่านหรอกอันนี้เราก็รู้ตัวว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม แต่ขอทำตามอย่างที่ท่านทำไปบ้างเล็กๆน้อยๆก็ยังดีก่อเล็กก่อน้อยไปเรื่อยๆ เพราะเรามีศรัทธายังไงเสีย ตายไปแล้วมันยิ่งง่ายใหญ่สำหรับเราเพราะว่าจิตเราไม่ได้ ไปศรัทธาอย่างอื่น ง่ายแล้วไหมมันง่าย ขอให้เรามีความหวัง แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เธอหวัง ได้เป็นความเชื่อที่เธอไม่ต้องฟังจากคนอื่นเขาทำให้เธอเชื่อ เธอต้องเชื่อด้วย จิตวิญญาณของเธอเอง หรือว่าสติปัญญาที่เธอได้คิดเห็นว่าเราเนี่ย มันตายแน่ และการตายของเราก็ตายแค่ร่างกายแน่ๆจิตเราไม่ตาย ถ้าเราจะต้องมากลับมาเวียนว่ายตายเกิดกับการมีร่างกายแบบนี้อีกมันก็ขาดทุนและชีวิตเรามันทุกข์ไปเปล่าๆเราไม่เลือกเกิดเราเลือกที่จะไปให้พ้น งั้นเส้นทางเนี้ยเราเชื่อพระพุทธเจ้า เราเดินตามพระ ปฏิบัติมันยังลุ่มลุ่มดอนดอนหมายความว่าเดี๋ยวก็ทำให้เราเข้าใจเดี๋ยวก็ทำให้เรา ไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็ทำให้เรารู้สึกทำได้ง่ายบางครั้งก็รู้สึกทำยาก บางครั้งก็ดูว่ามันน่าจะได้แต่ก็ติดคา อึกอักอึกอักก็ไม่ได้ บางครั้งก็เราก็พลาดไปทางสิ่งที่มันไม่ดีขึ้นมาแต่ก็รู้ตัวว่ามันไม่ดี นั้นทั้งหมดที่มันเป็นอกุศลกรรมที่คอยจะริดรอนความปรารถนาของเราให้สำเร็จมันมีอยู่เยอะ อันนี้เราก็ต้องยอมรับนับถือกันก่อนนะ มันเป็นเรื่องจริงพอเรายอมรับว่าชีวิตเราไม่ได้เดินไปถึงนิพพานได้ง่ายๆแต่ว่าเราไม่เปลี่ยนเส้นทางเดินจะไปนิพพาน เอาแค่นี้ดีกว่ามาทางนี้ฉันได้เปลี่ยน ลำบากลำบนขนาดไหนฉันก็จะไป ตั้งจิตมันแน่วแน่อย่างนี้มาอย่างหลวงพ่อสดท่านว่า ถ้าเราจะปรารถนาไปถึงยอดมันไม่ถึงก็ ยืนอยู่บนกิ่งก้าน สาขาสองต้นมาสักหน่อยก็ได้พักมันหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปต่อได้เพราะว่าเราตั้งใจจะไปถึงยอดอุปมาท่านว่าอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เราทุกคนก็คิดว่าเราไม่อยากกลับมาเกิดเราอยากไปนิพพานถึงความอยากของเรามาดูตัวเราแล้วมันไม่สมบูรณ์เลยอ่ะ มันคุณสมบัติมันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ แต่เราก็เป็นคนที่ มีดวงตา ที่เริ่มเห็นแล้วว่า เราปรารถนาอย่างเนี้ยเราไม่ได้ไปตามใครเขา เราไม่ได้อยากไปเพราะเขาคนนั้นไม่อยากไปเพราะสามีฉันจะไปนิพพาน ฉันก็ต้องไปกับเขา ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมล่ะไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยวนะ เขาไม่ได้มาผูกกับเองนะอย่าหลงนะ เอาไปเพราะเห็นทุกข์ต่างหากใช่ไหมลูก เราเห็นทุกข์ เราเห็นทุกข์เราก็ไปของเราก็ตั้งใจไปของเราอันนี้เราตัดสินใจเราเอง ให้เชื่อว่าเราตั้งใจอย่างเนี้ยเราไม่ได้ไปตั้งใจคิดตามใคร เราไม่ได้ปรารถนาหวังไปนิพพานเพราะเห็นแก่อะไร หรือว่าเพราะว่าเรารักหลวงพ่อเราจึงจะไปอยู่กับหลวงพ่อ เราไม่ได้มองเรื่องเข้านี้แต่เรารัก เราไม่อยากทุกข์ พ่อสอนให้เราเห็นคำนี้จริงๆว่ามันเกิดมาเป็นทุกข์จริงๆเราจึงรักท่านว่าท่านสอนให้เราเห็นความจริงลืมตาก็เจอพ่อยิ้มหลับตาพ่อก็ยิ้มไปไหนพ่อก็ยิ้มตลอด ยังไงเสียกูก็ไม่พลาดแน่พ่อกูเอากูไปนิพพานได้อย่างเงี้ย แต่เวลาใกล้จะตายพ่อไม่ได้ยิ้ม ศัตรูยิ้ม เธอก็จิตหมองทันทีจะไปนิพพานได้ไหม ไม่ได้มันไม่ได้ไปเพราะเหตุนั้นได้หรอกนะมันไปเพราะเราเชื่อในการตัดสินใจของเราว่าที่เราไม่อยากจะกลับมาเกิดมันทุกข์ เราอยากหนีทุกข์ไปให้พ้น เราจึงทำของเราขอให้ตั้งใจไปเพราะความ ประสงค์ของเราที่เห็นทุกข์กันแล้วกันไปถึงทุกคนนั่นแหละ